มีชีสเปล่าเนย มีชีสไหม
เชดด้าชีสปะล่ะ
เลือกชีส
ร้านไหนจะร้านไหน
เลือก
ไอ้นี่มีเกาะ300ตัวป่ะ
เอาร้าน
ส่วนของส่วนตัว
ร้านแรกพี่เนย
เลยว่าจะเอาไหน
พี่ต้องมันต้องเดี๋ยวพี่กลับไปเอาที่เลเวล
เราแค่ร้านเดียวอยู่แล้วนี่
ใช่เอาปั๊มหอยพี่เนย
ขาดเกาะลิซ่าขาดเกาะกับที่งัดนะ
ไอ้ดึงเรื่องใหม่เลย
พี่
ส่งได้เลยไหม
ฮัลโหลโค้ช
ปั๊มหอยตีปืนจอ
เหรอพี่
แป๊บนึงหน่อย ว่าไงโค้ช
ผมมีอะไรถามในแกน้อย
เสียงมึงช็อตมากเลยอะ
กดอยู่ตอนนี้เราไม่ไปชนกันเหรอ
เสียงมึงช็อตมากเลยโค้ช
เอาไปชน
ช็อตมากช็อต
ไปยัง
ไป
รีบๆ
โอเคแป๊บนึงนะ
โอเคครับ
ซอเจอร้านเลยซอผมไป
รอครับ HokZun
ไปเลย
ลิกอยู่ไหมครับลิกอยู่ไหม
อยู่ครับแต่เขาเหมือนน่าจะเหม่อครับ
คือเราไปหมุนหอยถูกปะ
อ๋อลิกน่าจะเหม่อเหรอ
ด่วนไหมครับ
ไม่ด่วนนะครับอันนี้ฝากไปบอกลิกก็ได้ข้อความนี้ฝากบอกลิกก็ได้ครับคือก่อนหน้านี้คือ HokZun กับเอ็กอะครับมันมีเรื่องที่ค้างไว้
แต่ไอ มันไอตัวปัญหามันไม่ได้อยู่แล้วไงครับผมเข้าใจครับในมุมแก๊งแต่ตัวปัญหามัน เหมือนที่มันโดน
ใช่ครับเข้าใจครับเข้าใจแต่ว่าคือในมุมของแก๊งคือตอนนั้นมันผมหยุดไว้ก็คือมันมีเรื่องของตอนนั้น HokZun ก็คือมีหลายเรื่องเข้ามาเนาะผมก็เลยให้ HokZun ไปเคลียร์ตัวเองก่อนทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยผมเห็น HokZun ก็ไป <coughs> มีเรื่องกับแก๊งนู้นแก๊งนี้อะไรเงี้ยก็คือคิดว่าน่าจะว่างแล้วผมก็ปล่อยไปก่อนแล้วทีนี้ HokZun ก็หายไปเลยครับเงียบไปเลยไม่มาเคลียร์ไม่มาคุยด้วยเพราะนั้นแล้วฝากไปบอกลิกด้วยนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมครับไปใส่สูตรอย่างเดียวไม่คุยแล้ว
ตอนไหนครับ
พรุ่งนี้ครับ
ถ้าเกิดเล่นกับผมก็มีแค่ไม่ถึงไอ้นี่ครับคนผมน่าจะมีประมาณ10 กว่าคนครับ
10 กว่าคน
ก็ประมาณ15 15 16 คนนะครับ
ทำไมเหลือเท่านี้ครับ
ไม่ก็คือตั้งแต่ที่แบบต้องเคลียร์หนี้เคลียร์อะไรครับคนออกหมดแล้วครับเหมือนก็เหลือแค่พวกผมที่มาด้วยกันแค่นั้น ที่มาจากที่อื่นก็คือออกหมดเลยผมเคลียร์หนี้กันไงผมแบบบุ๊ทเงินกันเคลียร์หนี้ไง คนก็ออกกันหมดแล้ว
โอนเงินเคลียร์หนี้แล้วคนออกหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับก็คือมีแค่พวกผมเนี่ยก็ที่เห็นงานร้านก็คืองานร้านไอ้นี่เดียวครับก็คือมีแค่ตีงานร้าน2ตีแค่นั้นนะครับประมาณนั้น คือตอนนี้ก็คือเล่นแค่หลักๆก็คือตอนนี้อยู่ในที่นี่ก็เล่นแต่งานร้านอย่างเดียวครับ ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย กลัวมันจะไม่สนุกกับผมว่าผมกำลังหาคนเข้าด้วยไงแต่ผมเพิ่งเคลียร์หนี้กันเสร็จไงเลยไม่ได้รับคนเข้าเลยครับ
อ่าฮะ โอเคเข้าใจงั้นเอาเป็นผมขอไม้ 4,000 อันแล้วกันครับ ถ้าอยากฟาร์มสบาย จบเรื่องนี้กันไป ตีไปก็คงจะไม่สนุกถูกไหมครับอย่างที่บอก
เจอร้านเลยร้านมันกดไม่ได้
ไม้ 4,000 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม้ 4,000 อัน
ขอเวลาหน่อยนะพอดีผมเนี่ยเหลืออีกนิดเดียวครับประมาณ 2-3 M ผมเคลียร์ก็จะเสร็จแล้วครับอีกนิดเดียวขอเวลาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผมให้เวลาถึง วันที่15
วันที่15คืออีก4 วันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
296
เอาเลขอะไร
ฝากบอกลิกด้วยครับตอนนี้เลย
ได้ครับได้ครับได้ครับงั้นเดี๋ยวเอาเป็นไม้ก็ได้ครับเพราะคนผมเหลือแค่นี้ไง
ได้ครับลองไปคุยกันดูครับผมอยากเคลียร์ให้มันเสร็จจบไปครับเพราะว่าน้องผมมันก็โดนห่อด้วยไงประเด็นอะ
ได้ครับถ้าเกิดผมมีส่งก่อนนะผมเอาให้ก่อนวันที่14ครับ
ได้ครับHokZunโอเคครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคกูรู้แล้วHokZunหายไปไหนคนออกHokZunพี่เรียกของไว้นะคือมันเสียเวลาแล้วก็เรื่องมันเงียบไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะ
พี่ก๊อตไปเอาเกาะ
หรอพี่ก๊อตหายยังพี่
ว่าไงน้อง
หายยังพี่
หายยังเออหายแล้วชัดแล้ว
ผมถามหน่อยพี่
ว่าไป
ถ้าพี่มองเข้ามาหาผมเนี่ยพี่มองเห็นผมเป็นตัวอะไร
ตัวอะไรก็เป็นประชาชน มองเป็นตัวอะไร
เอาแบบว่า
ก็คน
เอาแบบเรียกชื่อเรียกเอาชื่อเรียกอะพี่ชื่อเรียกถ้าไม่ใช่คุณ
กูจะเรียกมึงว่ากูก็เรียกมึงว่าไอ้คุด
พี่
จริง
เลย
จริงจริงคือกูนึกไม่ออกเลยว่าจะเรียกมึงว่าอะไรนอกจากคุดไอ้คุดอยู่ไหน
อะแบบสิริมงคลเอาแบบสิริมงคลนะพี่
มันไม่มีคำอื่นเลยว่ะน้องจริงนะเว้ยคือกูนึกถึงมึงกูจะเรียกคำว่าไอ้คุดอยู่ไหนไอ้คุดอยู่ไหนอยู่อย่างงี้อย่างเดียวไม่มีคำอื่นเลย
นะพี่แค่นี้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเคพี่ต้องถามคนในแก๊งเลยคนในแก๊งผมว่าอะไรกันนะ
ใช่เหรอ
ถ้าไม่ใช่คุดพี่ต้องถามหน่อยได้ไหม
พี่ต้องถามคนนี้เอ้ยเอ้ย
เอาครับพี่
ถ้าเวลามึงเจอไอ้คุดมึงจะเรียกคุดว่าอะไรกันวะถ้าไม่ใช่คุดอะ
ที่ผมเอาพี่เปิดเอาของผมไปไหม
ก็พี่คุด
เอาแบบสิริมงคลนะพี่
มันก็บอกคุดไงมันก็บอกคุดไง มันนึกไม่ออกว่ามันจะเรียกมึงว่าอะไรเออเฮ้ยเดี๋ยวพี่แจกของนะแค่นี้
โอเคครับพี่ได้ครับ
ไม้สิผมไม่ได้มองว่ามันถูกครับผมมองว่ามันหายาก เฮ้ยไปเดี๋ยวพี่เอากล่องให้ลีก่อนพี่พาไปเอา
ตู้ใช่ไหม
ไป
พี่เอาสามไปก่อนปะ
มา650ไอ้560 560ไม้4,000มันราคาถูกใช่ไหมล่ะใช่แต่คือผมไม่รู้จะเคลียร์กับมันยังไงแหละจะรอมันก็ไม่รู้จะรอที่อะไรปล่อยแม่งเดี๋ยวให้ไปเคลียร์มันเรื่องใหม่มีเรื่องก็ไปมีเรื่องกับมันเรื่องใหม่คือHokZunตอนนี้มันหายไปเลยเว้ยเหมือนแก๊งน้องมันออกคนออกเยอะตู้ล่างนะลิซ่า
อีก20 นาทีอ่ะ
ที่12 อัน
นะหนม ขนม
ยา2 คนยังไม่ได้ใช่ป่ะมึง2 คนอ่ะ
ใช่
เล่นอะไร
728 272
272
ผมต้องเอา
เก็บเองแล้ว
5 นาที
โอเคครบละ
เอารีบใช้นี่เคลียร์นี่เสร็จแล้วได้ทำอย่างอื่นต่อ
เราร้านไหนเปิด
ของพอดีป่ะเราปั๊มหอย
ได้เราบอกนะ
เออ
มันนานไปจนหมดแรงแค้นแล้วจริง ตอนนั้นกำลังดีเลยเฮียเฮ้ยมันมาสะดุดตอนที่มันมีปัญหาเรื่องคนเรื่องใบกันเนี่ยแหละเฮีย ตอนนั้นกำลังมันเลยเฮีย นัวแน่ๆ
ครับอยู่ไหนอะ จ่าขึ้นรถดิ
นัวแน่แม่จ๋า
ขายยาไงพี่
ไม่ได้ขายยามาร้านเลยนะเหลือ3 นาทีอ่ะ
ได้ครับขนม
กี่เลยโอเค
ไม่รถผมถือยาอยู่40อ่ะ
ไม่ดูให้หน่อยดีกี่นาที
นานอีกประมาณ
นี่ยังไม่ขยับเลยครับนี่ยังเท่าเดิมอยู่เลยครับ67 ล้าน
ลองงัดเสร็จไปดูปั๊มบนก่อน
เฮียนะกูยืน อยู่ที่จุดแม่งยังจะลงอีก
ผมไม่ขาย
ไอ้เหี้ยมันนันซ้ำไอ้เหี้ยมันนันซ้ำมึงก็ต้องมุงออกไปเว้ย
ไม่มันของกูจองทำไม
ก็จองเหมือนกันได้
ผมไม่ได้เป็นห่วงหรอกว่า HokZun มันเขาเรียกว่าอะไรนะ HokZun มันเขาเรียกว่าอะไรเราอยากเล่น HokZun น่ะแต่ถ้าเกิดว่า เขาไม่พร้อมเนี่ยอย่างที่เขาบอก มันไม่สนุกหรอกใช่เราก็อยากจะเคลียร์แผลนั่นแหละแต่ทีนี้เรื่องจำนวนคนถ้าเราตีเขา15 ต่อ 30มันไม่มีภาพที่เขาจะ ไอ้นี่เราอยู่แล้วเราก็เลยหาทางอื่นโดยที่การเรียกของไปเรียกของเสร็จปุ๊บวันหนึ่ง HokZun ผมเชื่อว่าถ้า HokZun คนกลับเข้ามาเท่าเดิมไอ้ลิกมันก็พาน้องหาเล่นเหมือนเดิมแหละ
ไอ้เฮียท็อป
โปรเจกต์ X
ตอนนี้เราใช้หนี้ดีกว่าใช้หนี้ให้จบก่อนเราจะได้ไม่ลำบากเวลามีคนมาทิ่มเรานะตอนนี้นะ
2 นาทีขายยาก่อนปะล่ะ
จะรับคุณทำเวลาร้านนั่นหน่อยดิ
ใส่รอได้เลยเดี๋ยวสลับกัน
คือยังไงวะทำเวลา
ไปถึงแบบเวลาเล่นแล้วก็แบบคุณใส่เวลาหน่อย
ทำไมคนเขาออกเยอะจังครับอาจจะเป็นเพราะ ไม่ได้ฟาร์มหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
ไอ้จาทำเป็นไอ้จาทำเป็น
เห็นว่าคนออกเยอะนะ
วันนะปักให้ตลอด